บลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์45 จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับผมแล้วก็สวัสดีลูกค้าใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าเก่าหลายๆท่านที่ผ่านมานะครับถ้าลูกค้าดูคลิปผมแล้วก็จะพอทราบนะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกชนิดครับลูกค้าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งแบรนด์ตลาดแบรนด์ยุโรปนะฮะผมซื้อขายทั้งหมดนะฮะลูกค้าผมเน้นสภาพนะแล้วก็รถต้องบอกเลยว่าเหมือนที่ผมพูดทุกคลิปเลยฮะว่ารถยนต์เนี่ยเป็นยานพาหนะที่วิ่งบนท้องถนนนะครับลูกค้า หนีไม่ได้ครับถ้าไม่มีตำหนิเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะคัดสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากที่สุดนะฮะเอามาส่งต่อให้ลูกค้าเพื่อเอาไปใช้งานได้จริงๆนะครับลูกค้านะและผมเป็นคนถ่ายวิดีโอแบบพยายามจะให้รายละเอียดชัดที่สุดผมไม่ cut take ระหว่างทางแล้วผมเป็นคนถ่ายแบบ take เดียวจบครับลูกค้านะฮะแล้วก็เอาคลิปมาลงในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ลูกค้าหารถใช้งานอยู่เห็นทรงหล่อๆสวยๆอย่างนี้นะครับต้องบอกเลยว่า TOYOTA Camry 2.5 Hybrid นะฮะ ถ้าเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับลูกค้ายังเป็นรถที่น่าใช้งานอยู่ครับลูกค้าแต่ต้องบอกก่อนนะครับ คันนี้ผมเอาใจสายลูกค้าถ้าชอบแต่งนะฮะ คันนี้แปลง part มาเรียบร้อยนะฮะ แปลง part มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไฟมาแต่รถไม่มีชนหนักแน่นอนผมเช็คหมดแล้วนะครับ และที่สำคัญครับไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองฮะลูกค้าแบตเตอรี่ไฮบริดเปลี่ยนมาแล้วจากที่ศูนย์ Toyota นะครับเมื่อปี 2022 นะฮะลูกค้านะฮะ service มาเรียบร้อยหมดแล้วดังนั้นเอาใช้กันยาวๆเลยนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าชอบรถทรงหน้าแต่งมานะครับมาชมคันนี้เลยไม่ควรพลาดครับลูกค้ากับ TOYOTA CAMRY Hybrid 2.5 Hybrid เป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นครับลูกค้ารถเป็นปี 2014 นะฮะคันนี้แปลง part เปลี่ยนสีมานะฮะสีเดิมเป็นสีขาวนะครับแต่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกด้านยังเดิมโรงงานอยู่นะฮะลูกค้าแต่เจ้าของเดิมเขาแต่งมาเนื่องจากความชอบนะฮะและเหมือนที่ผมพูดเมื่อสักครู่ครับแบตเตอรี่ไฮบริดเปลี่ยนที่ศูนย์ Toyota มาแล้วนะครับเมื่อปี 2022 นะฮะดังนั้นลูกค้าเอาไปใช้สบายใจได้เลยนะฮะยาวๆเลยผมชอบมากเลยนะลูกค้าสังเกตดูนะไฟอ่ะเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนแล้วก็ตัด daylight นะฮะน่าจะเป็นของ Lexus นะฮะหน้านะครับแปลง part มานะฮะรถจริงยังสวยนะครับลูกค้าชุดกระจังโครเมียมชุด ขอบคิ้วต่างๆยังสดมากเลยนะครับไฟนี่ใสปิ๊งเลยนะฮะตะเข็บต่างๆยังเข้ามุมนะฮะยังสวยนะครับก็จะมีแก้มตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมแต่งให้ใหม่นะฮะเดี๋ยวผมแต่งให้ใหม่นะครับ นะฮะนอกนั้นสภาพคือยังสวยเซ็นเซอร์หน้าไฟตัดหมอกใช้ได้หมดนะครับลูกค้าไม่มีเสียนะครับทำงานได้จริงนะฮะและถ้าลูกค้ามาเห็นรถจริงสียังสวยนะครับเป็นสีที่ทำมาใหม่นะฮะดูแทบไม่รู้เลยครับผมบอกเลยนะฮะ ช่างสีฝีมือดีมากนะครับดูแทบไม่รู้เลยว่าทำสีมานะครับดูไม่รู้เลยนะฮะตะเข็บแก้มคิ้วนะฮะเข้ามุมหมดนะครับสนิทเลยนะฮะไม่มีเปิดนะครับนะฮะแม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นนะครับลูกค้านะครับแล้วก็ หมุดล้อซุ้มล้อต่างๆ ยังอยู่ครบหมดนะครับ ซุ้มล้อเนี่ยเวลาเราแปลง part เราต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะเนี่ย ลงล็อกหมดนะฮะเราต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าซุ้มเดิมจะใช้ไม่ได้นะฮะ ประตูต่างๆ ยังเดิมสนิทเลยนะฮะโลโก้ไฮบริดยังอยู่ครบนะฮะทุกคลิปเนี่ยผมให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ขอบยาง ประตูขอบแผงรีดน้ำต่างๆ สภาพยังสดมากลูกค้าดูนะครับ ขอบยางเนี่ย ยังสนิทกระจกเลยนะฮะ ขอบประตูต่างๆ สภาพยังดีนะฮะไม่มีแตกนะครับ หลังคาต่างๆนะฮะขอบคิ้วรีดน้ำต่างๆ สภาพยังสวยนะครับ รวมถึงชุด แผงจิ้งหรีดหน้านะฮะยังดีนะครับ กระจกเป็นกระจกเดิมโรงงานนะครับ เป็นกระจก Toyota เดิมทั้งหมดนะครับ ก็จะมีโลโก้ Toyota สกรีนไว้ ฝนตกบ่อยมากครับผมเปลี่ยนมาถ่ายตอนเช้านะครับลูกค้า ตอนเย็นถ่ายไม่ได้เลยครับ เมื่อวานผมตั้งใจจะถ่าย 3-4 คันได้ถ่ายคันเดียวนะครับ ฝนตกหนักมากครับ เส้นแจ้งวัฒนะน้ำท่วมนี่เต็มเลยนะฮะ เป็นห่วงลูกค้าหลายท่านเหมือนกันนะครับ บางทีใช้รถอะไรถ้าเป็นรถเก๋งรถอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ทีนี้ต้องบอกเลยว่า Camry อ่ะขายดีอยู่แล้วนะครับ Toyota เนื่องจากรูปลักษณ์แล้วก็การ service ดูแลรักษา คิ้วต่างๆเดิมหมดนะฮะ ท้ายไม่ได้แปลงนะครับ ลูกค้าเป็นท้ายเดิมนะครับ แปลงแต่ชุดกระจังหน้านะครับ คิ้วโลโก้ Camry คิ้วฝาท้ายนะครับ สปอยเลอร์หลังนะฮะยังสดนะฮะแล้วก็โลโก้ต่างๆ เดิมโรงงานหมดฮะไฟท้ายสภาพก็ยังดีอยู่นะครับ สภาพก็ยังสวยแล้วก็สเกิร์ตหลังก็ยังอยู่ครบนะฮะตะเข็บคิ้วหลังนะฮะยังเดิมอยู่นะครับ ยังสวยๆเลยฮะ เส้นไล่ฝ้ายังอยู่ครบนะครับ ทุกเส้นเลยนะครับ ไม่มีแตกนะครับลูกค้า สำคัญเหมือนกันนะครับ บางคันไล่ฝ้าไม่อยู่แล้ว คือเวลาเราขับเจอหมอกเจออะไรอากาศมันชื้นนะครับ นะฮะเราสามารถกดไล่ฝ้าได้นะครับ ซุ้มล้อหลังอยู่ครบหมดนะฮะ ยางสภาพยังพอใช้ได้นะครับ ยางสภาพยังพอใช้ได้ สีบางอยู่นะครับ ลูกค้าทำมาแล้วแต่ทำดีมากครับ ขอบยางประตูสีด้านสวยหมดนะครับ ประตูเปิดปิดแน่นทุกบานนะครับ ภายนอกก็ไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้ผมบอกเลยว่าซื้อไปเอาไปใช้เลย และรถจริงถ้าลูกค้ามาเห็นผมบอกเลยว่า คือมันเป็นของแต่งอะครับลูกค้านะมันต้องเอาคนที่ชอบแต่งอะถ้าคนที่ชอบลูกค้าที่ชอบแบบรถเดิมๆนะก็ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมพูดทุกครั้งเลยว่าถ้าเราชอบแบบไหนครับ เราไปฝืนใจตัวเองก็จะลำบากนะครับคันนี้ผมต้องบอกเลยว่า ราคา นะครับ Toyota Camry Hybrid ตัวท็อปสุดในรุ่นนะฮะลูกค้า ถ้าลูกค้าชอบสายแต่งอยู่แล้วนะครับ ราคาเอาแค่นี้พอครับ 345,000 บาท ผมบอกได้เลยว่าปี 2014 นะฮะ เปลี่ยนแบตมาแล้วนะ ไมล์แค่110,000 กว่าเองนะที่ผมดูครับ เช็คศูนย์ได้นะฮะ เปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ และที่สำคัญครับลูกค้า ถ้าลูกค้าซื้อเป็นโฉมธรรมดามาแล้วลูกค้ามาแต่งนะ ผมว่าไม่คุ้มนะฮะ เฉพาะของแต่งเนี่ยผมว่าเกือบแสนนะครับ ไม่คุ้มแน่นอนนะครับ เราซื้อที่แปลง part มาถ้าเขาทำมาแล้วนะครับ ยิ่งทำสีมาด้วยนะ ยิ่งดีมากเลยครับลูกค้า ก็แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับลูกค้าที่ชอบรถเดิมๆนะฮะ เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นชุดแต่งมานะครับลูกค้านะฮะแต่ก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบเปลี่ยน part เปลี่ยนไฟเปลี่ยนแก้มมานะครับลูกค้านะฮะและที่สำคัญนะครับยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วก็เล่มทะเบียนผมบังคับโอนทุกคันนะครับลูกค้าสนใจก็อยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็ลองทักเข้ามาได้ผมอาจจะถ่ายคลิปเพิ่มให้นะครับ เดี๋ยวผมไปเอากุญแจสักครู่นะครับเมื่อกี้หยิบกุญแจไปวาง อ๋อกุญแจอยู่ข้างในใช่ไหม นะครับภายในเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับภายในไม่ได้แปลงนะครับลูกค้าเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะ กุญแจเป็น Immobilizer เป็น push start แล้วนะครับ นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กับอีก 6,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ระบบแจ้งเตือนทำงานทุกจุดนะฮะชุดลายไม้ไม่มีแตกเลยนะครับ อาจจะมีรอยถลอกตรงปุ่มกดถอยหลังนิดนึงเดี๋ยวผมทำสีให้ใหม่นะครับชิ้นเดียวนะฮะนอกนั้นสภาพยังสดเบาะเป็นเบาะเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับลูกค้า สภาพยังดีนะฮะ ชุดคอนโซลชุดลายไม้ต่างๆเบาะสียังสวยนะครับ แล้วก็ผมเหมือนที่ผมบอกครับผมขายรถพร้อมใช้งานเดี๋ยวผมจะขัดเคลือบข้างในให้อีกทีนึงนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ลงแว็กนะครับผมปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ ถุงลมนิรภัยถ้าเป็นตัว Camry Hybrid ตัวท็อปนะครับจะให้มาอยู่4ลูกแล้วก็คันนี้มีกล้องถอยหลังนะครับกระจกพับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับแล้วก็สีภายนอกเดี๋ยวผมเคลือบให้น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ฟรีนะฮะ พรมพื้นต่างๆขอบยางนี้ยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะ พรมพื้นก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับเดี๋ยวดูดฝุ่นฟอกให้อีกทีนะฮะ สภาพยังพร้อมใช้งานครับลูกค้า แล้วก็ขับดีครับ Camry ข้อดีของเขาคือเขานุ่มแล้วก็ช่างดูแลรักษาค่อนข้างเยอะครับ ช่างมีทุกเรียกว่ามีทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับ ช่างเยอะมากครับลูกค้าเดี๋ยวผมให้ดูประตูหลัง เบาะผมว่าเบาะเป็นสีครีมอ่ะค่อนข้างให้ความสว่างตาครับ นะเบาะสีดำก็สวยนะสวยไปอีกแบบนึงครับ ภายในก็สภาพยังดูดีแล้วก็ผมไม่ได้ลงแว็กนะฮะสังเกตดูเนื้อหนังเนี่ยจะด้านๆนิดๆนะฮะเดี๋ยววันปล่อยรถนี่ผมเคลือบขัดให้ทีม่านก็ใช้ได้หมดนะครับลูกค้าม่านข้างต่างๆนะฮะ โอเคพวกนี้ก็ไม่มีเสียนะครับเปิดได้หมดแล้วก็ลายไม้ก็ไม่มีแตกเลยนะฮะ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายดูนะฮะ ท้ายสวยกริบเลยครับลูกค้า นะฮะไม่มีชนนะตะเข็บเดิมหมดนะฮะผมเช็คหมดแล้วนะครับ ไม่มีชนนะครับ ตะเข็บเดิมหมดอันนี้คือรอยโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะซ้ายขวานะครับ แล้วก็ข้างล่างเดี๋ยวผมให้ดูพรมกำมะหยี่นะฮะค่อนข้างสะอาดมากนะครับอันนี้คือพรมเดิมโรงงานแต่อันนี้มันจะเป็นของแต่งมานะครับ ใส่นะฮะเดิมโรงงานทั้งหมดนะข้างล่างก็จะเป็นเครื่องมือนะครับบล็อกเครื่องมือต่างๆแล้วก็ชุดยางอะไหล่ รถไม่มีเจาะเครื่องเสียงไม่มีเจาะอะไรนะครับเพราะตัวไฮบริดจะติดแก๊สไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ แต่รถไม่มีเจาะเลยนะครับท้ายต่างๆดูพรมกำมะหยี่พวกนี้หมุดเดิมหมดนะฮะท้ายเดิม สะอาดมากครับปิดก็แน่นด้วยครับลูกค้าปิดง่ายครับ ขับสบาย Camry ครับแต่ราคาตอนนี้ลงเยอะมากครับลูกค้า นะลงเยอะมากนะครับตั้งแต่รถไฟฟ้าเข้ามาครับลงแบบโอ้โหขาดเจ้าของซื้อมามือหนึ่งนี่คือขาดทุนยับอะครับ แต่เราก็ถือว่าเราได้ใช้งานนะครับเพราะว่ารถก็เป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งแล้วก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยกับชีวิตเรานะครับ ถ้าเราเลือกรถดีๆนะฮะมันก็จะช่วยในการ safety นะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะ แต่ตัว Camry นี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Toyota อยู่แล้วสำหรับรถเก๋งนะฮะเพราะว่าออปชั่นต่างๆอ่ะวิศวกรของ Toyota เขาจับมาใส่ใน Camry หมดอยู่แล้วนะครับ สภาพสวยกริบเลยฮะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ แล้วผมให้ดูนะลูกค้าครับว่าเขาแปลงเนี่ยคือเขาแปลงดีมากครับเขาทำมาดีครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ เขาทำมาค่อนข้างดีมากครับเดิมเป็นสีขาวนะครับแจ้งเปลี่ยนสีขนส่งหมดแล้วนะครับลูกค้าไม่มีชนนะครับตะเข็บคานหน้าล่างบนเดิมหมดผมเช็คหมดแล้วนะครับแล้วห้องเครื่องค่อนข้างแห้งสนิทครับ และที่สำคัญครับแบตเปลี่ยนมาแล้วคือสบายใจครับเราใช้ยาวๆเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แพงแล้วนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะฮะ อันนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้แบตอะเวลาเรามันเปลี่ยนมันไม่แพงนะถ้าเปลี่ยนทั้งหมดมันก็แค่ประมาณ 2-3 หมื่นบาทนะฮะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเซลล์เราซ่อมเซลล์เอาก็หมื่นกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาไม่ได้สูงแล้วนะครับแต่สมัยก่อนนะแพงมากเลยครับ อันนี้เครื่องติดอยู่เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับแต่ระบบไฮบริดทำงานนะฮะ ลูกค้าใส่เกียร์รถวิ่งเลยนะครับลูกค้านะฮะอันนี้คือระบบไฮบริดทำงานอยู่นะฮะแล้วก็มีกันสะบัดแถมมาให้นะฮะ ทาคูซ่ายี่ห้อเขานะครับเป็นมีเนียมนะครับฝากระโปรงยังสวยนะครับ ฝากระโปรงยังสวยมากนะครับลูกค้านะครับแผ่นกันความร้อนก็อยู่ครบหมดนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมให้ลูกค้าถ้าลูกค้าชอบรถที่แต่งมานะครับไม่ควรพลาดผมบอกเลยว่าถ้ามาดูรถจริงสภาพสวยกว่าในคลิปแน่นอนนะฮะแล้วก็ลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมตรงไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวผมถ่ายเพิ่มให้นะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ